เนื้อตัวเหี้ย ซอสกัญชาแล้วก็นี่ด้วย ไข่ เอ้ย ยัดแม่งไปให้หมดชิบหาย นี่นม พร้อม เอาไป นี่ กูไม่รู้จัก ซอสใบกัญชา นี่กูไม่รู้จักเนื้อปลาเน่า ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ซอส โอ้โห ดีโด ไข่ ขว้างแม่ง ซอสมายองเนสกูชอบ แป้งกูขโมยมาจากแม่มา เริ่มการลงมือ ยัดแป้งแม่งยัดแป้ง ซับซับจึงเช้าล็อก นี่มันเนื้อหมา นี่ไง ควาย นี่นี่นี่ไอ้ชิบหายกูกดเมีย เมียกูสั่งให้กูทำไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไง เกลียดนี่เอาไปด้วยนี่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  นวดเป็นเหี้ย กูก็ไม่รู้ก็เอาไปอบ ตั้งล้านองศาแล้วก็ซับ ซับ ซับให้ขาด เหมือนมึงโกรธเมียที่บ้าน นี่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  นี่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  บดให้ละเอียดแบบนี้ แล้วมึงก็เอาสิ่งที่มึงอบออกมา เห็นไหมสวย นี่มาเลย พร้อม นี่มาเลยแป้งที่กูมา นี่นี่นี่โรยโรยโรยเอาหมูที่กูยังไม่ได้อบมา ถ้ากูเอาไปอบอีกล้านองศารับรองไม่แน่ ไป อบอีก รออีกสักล้านองศานี่เอาไข่ไปต้ม มันมึงเอาไข่ใครก็ได้มาต้ม นี่เครื่องมา ไอ้ เหี้ยเจ็บ เจ็บคอมึงอะมึงก็ต้องทนใช่ไหม นี่มันคือเครื่อง โอ้ยกูว่าหัวกูเป็นขี้กากแน่ ขี้กากพ่อมึงอะ บันนี่ เอาต้มเลยนี่ลูกกระโปง พร้อม พร้อมแล้ว มาเลยขูด ขูดตัวเหี้ยเหมือนมึงขูดตัวเหี้ยที่บ้านนี่ เหมือนตัวเหี้ยเลย แล้วมึงก็นี่เลยนี่หัวหอม ซับแม่ง โค้มึงตาย ก็ดี ย่อย เฮ้ย สัตว์ ขูด ทำให้มันละเอียดนี้แล้วมึงก็นึ่งเลย แล้วมึงก็เอาขี้ออกมา แล้วมึงก็โรยขี้ในนี้มันมีปลา ขยำแม่งเลย นี่ ถ้ามึงอยากได้ อ่ะเติม อ่ะให้ ข่วย เอาไปอบ เพิ่มอีกล้านองศา แล้วมึงก็สับอันของต่อไป สับเหมือนมึงโกรธเมียที่บ้าน มึงต้องทำเมนูพิสดารให้เสร็จแล้วกูก็ต้องพากต่อไป เข้าใจไหม นี่ คุกเลย เข้าใจหรือยัง นี่ ลงไปทีละก้อน นี่สุกและ หน้าแดก ตรงไหนวะมึงว่าไงนะ ถึงเวลาขั้นเทพ นี่ แล้วก็เอาขั้นเทพลงไปเยอะๆก็โรยแป้งลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไป เหมือนกะทิ โอเคหลังจากนั้นมึงก็ทำต่อเลย ซัด สุกพอดี เนื้อตัวเหี้ย แต่ต้องเป็นตัวเหี้ยเพราะนี่มันเนื้อตัวเหี้ยเข้าใจ นี่ไงเรียงเนื้อตัวเหี้ยให้ดีๆ นี่เกือบแตกละจานเกือบอดแดกมากกว่า แล้วมึงก็สับไข่ซะ ไข่ ที่มึงเพิ่งฟักมาจากถ้วย นี่ แล้วก็พริก แสบแน่ แล้วมึงก็เอาซอสมึงก็เอาใบกัญชามา รับรองเมาแน่นอนกินอย่างอร่อยอร่อย นี่ แล้วมึงก็เรียมให้เรียบร้อยไม่เรียบร้อยกูไม่แดก ขั้นตอนแบบพิสดาร มาสับกันเลย สับมะเขือ ใบอะไรก็ไม่รู้แตงกวาด้วย มันมึงดีโด้นะ นี่ ละเอียดมึงขี้เลยไหมล่ะมึง โอเคเอาขี้มือกูไปด้วย นี่ถึงเวลาขั้นเทพ นั่นก็คือมายองเนส มา พร้อมกิน มา กูเอาอันนี้นะกูเอาอันนี้กูก็เอาอันนี้ มึงใจเย็นๆอ่ะกูโยนให้ มึงโยนกับตัวเหี้ยเดี๋ยวมึงไม่ต้องแดกทอด หน้าแดก นี่มันหนึ่งกระแดกตัวเหี้ยเลย ตัวเหี้ยเดี๋ยวมึงจะโดนฟาด แต่นั่นก็อร่อย ตอแหล สัตว์ อร่อยมาก เนี่ยอร่อยจริงนะอันเนี้ย กินหมด นะ ต่อไปของที่กูชอบ ออกมาเหมือนขี้เลย หมดแล้ว นั่นก็คือวิธีการเก็บเหรอ นี่ไง กูขี้เกียจเก็บนี่ไงวิธีการเก็บแบบชาวล็อก ถ้ามึงชอบมึงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กูด้วยโอเคไหมนี่ จบ